กราบสวัสดีครับพี่น้องป้องฝ่ายสุผู้สุคนนะครับ สวัสดีวันจันทร์นะครับ วันจันทร์ที่ยี่สิบสามนะครับ พฤษภาคมนะครับพ้อกับผมคือเก่านะครับ เชฟนกแก้วสายฟูดการกินไม่เห็นในใจนะครับ มาในช่องแร๊พเปอร์การเกษตรนะครับเมื่อนี้ก็ มาซองเบิงเขานะครับ แล้วก็เตรียมก้านะครับ โยนนะครับ เดี๋ยวสิพาพี่พาน้องไปเบิงกันเลยนะครับ ว่า ก้าเขาเป็นยังไงนะครับ ที่เขาลงไปนะครับ เป็นน่านห้าเก้าเบอร์สิบแปด ตราซิโต้นะครับ เตี้ยหอมต้านทานโรค เดี๋ยวเราไปเบิ่งกันเลยครับ นี่ครับ พ่อแม่พี่น้องนะครับ เบิ้งนะครับ นี่ครับ อันนี้คือก้านะครับน่านห้าเก้าที่เขาเฮ็ดนะครับ ก้านายุนนะครับ นี่ครับ นี่เขาก็เสียวด่างเขียวปกไว้ หรือว่าไผสิมี ผ้าเออเขาห้องผ้าอหย่างละสแลมมันเขียวๆนะครับ เบอร์เท่าใดก็บ่รู้ปกไว้ก็ได้ครับกันนกกันหนูนั่นแหละครับ ลงนะครับ นี่ครับ เห็นบ่ครับต้นกล้า อันนี้ได้สี่หามือกับประมาณนี้นะครับ เห็นปะพี่น้องเริ่มออกแล้วครับ สี่หามือแต่ว่าบรรยากาศเบิ้งเอารอดพี่น้อง ฝนมาแท้นะครับ วันนี้กับพายุเข้าน่าจะเป็น ตกแห้งอยู่นะครับ เดี๋ยวเข้ามาเบิ้งนะครับนี่ครับ กาน่านหาเก้านะครับตราซิโต้นะครับ เตี้ยหอมต้านทานโรคนะครับ อันนี้เป็นเบอร์สิบแปดนะครับ พี่น้อง นี่ครับ ชั้นขยายนะครับนี่ครับเฮ็ดทั้งเบิดอยู่ตรงนี้อยู่ หกร้อยแปดสิบสองนะครับแปดสิบสองถาดนะครับ อัตราการใช้นะครับเขาก็สิใช้ประมาณ ห้าสิบถึงเจ็ดสิบถาดนะครับ ต่อหนึ่งไร่นะครับ นี่ครับมาเบิ่งกันเลยนะครับ กล้าที่เขาถอนขึ้นสิโยนมือนะครับ อันนี้เป็น น่านหาเก้านะครับ นี่เห็นปะ เขาจิเตรียมไว้เองซี่นะครับกล้านะครับ นี่ครับ พี่น้อง นี่เตรียมไว้เองซี่นี่ มันเป็นถาดเขาก็สิขึ้นมาสิ นี่ครับ เห็นไหมพี่น้อง เห็นปะ นี่ครับโยนนะครับ นี่ครับ อันนี้ก็คือ เตรียมโยนมืออื่นนะครับ เดี๋ยวไปเบิ้งสิพาพ่อแม่พี่น้องไปเบิ้งนะครับ อันที่มันพร้อมโยนแล้วนะครับ แต่ว่า อายุค่อนข้างที่สิสิหลายอยู่ตอนนี้ มันได้ประมาณสิบสามสิบสี่มือนะครับ มันก็สิยาวนะครับ นี่ครับ ที่พอดีโยนนะครับ อยู่ที่อายุนะครับ อายุก้าประมาณ สิบนะครับสิบถึงสิบสองมือนะครับนี่เห็นบ่ครับ ก้านะครับ ก้านาโยนนะครับ อันนี้เป็นน่านหาเก้านะครับ เบอร์สิบแปดล้วนๆนะครับ อันนี้ห้อยเขาถอนไปนะครับ ห้อยเขาถอนไปนี่ครับ นี่พี่น้องพาพี่พาน้องมาเบิ่งนะครับ นี่ครับ เห็นบ่ มันจะขึ้นยังสี่เห็นบ่พี่น้อง นี่ครับ น่านห้าเก้าเบอร์สิบแปดนะครับ ตราซิโต้เตี้ยหอมต้านทานโรคนะครับทนโรคใบแมง โรคเน่าคอห่วงนะครับโรคกาบใบแห้งนะครับพี่น้อง ให้ผลผลิตสูงนะครับ โดยเฉลี่ยนะครับหนึ่งไร่นะครับ น่าจะไร่ละหนึ่งตันขึ้นไปนะครับบ่ล่มนะครับ บ่ล่มสามารถใส่รถเกี่ยวเก็บเกี่ยวได้สบายนะครับ นี่ครับ น่านหาเก้า ตราซิโต้นะครับ เดี๋ยวสิพามาเบิ่ง การที่เขาโยนไว้นะครับอันนี้แหกน้านะครับ แหกน้านะครับหรือว่า example หรือว่าตัวอย่างนะครับ นี่ครับโยน นี่ครับ ระยะการโยนนะครับนี่เห็นบ่ คันก้าอายุหน่อยมันตั้งอย่างที่รถพี่น้องเห็นบ่ครับ นี่ครับ ระยะโยนก็แล้วแต่พี่น้องถนัดนะครับ มัก แขนหนึ่ง สามต้นแขนหนึ่งสองต้นแล้วแต่นะครับหรือว่าระยะห่างกาวประมาณสามสิบเซนถึงสี่สิบเซนติเมตรแล้วแต่พี่น้องนะครับ แล้วแต่มักนะครับ นี่ครับ เบิ้งนี่ครับตัวอย่างในการโยนแต่ว่ามาแล้วครับ น้องฝนนะครับ คุณพี่น้องเอ้ย ฝนดีคักนะครับปีนี้นะครับจังหวัดหนองคายนะครับ เห็นปะ พาพี่พาน้องมาเบิ้ง นี่เห็นปะครับ นี่ครับ น่านหาเก้า ตาซิโตเห็นปะครับ เห็นปะ อันนี้โยนได้สองสามมือครับ กสิประมาณนี้นะครับ นี่ครับ คันก้ายาวนะครับมันนานลุกนะครับมันสินอนอยู่ซะก่อนนะครับ คันก้าสั้นๆนี่สิลุกขึ้นมานะครับ นี่ครับ น่านห้าเก้าตราซิโต้เตี้ยหอมต้านทานโรคนะครับ เดี๋ยวมืออื่นนะครับมืออื่น สีพาพี่พาน้องมาเบิ่งนะครับวิธีการโยนนะครับของทีมงานนะครับ แรปเปอร์การเกษตรนะครับว่าสิโยนจังไดนะครับจังใดก็ฝากกดไลค์กดแชร์นะครับกด subscribe นะครับให้ช่องแรปเปอร์การเกษตรเด้อครับพี่น้อง เพื่อสิได้เป็นกำลังใจดีๆนะครับนำคลิปดีๆนะครับมาฝากพี่ฝากน้องนะครับ สำหรับมื้อนี้ก็สิได้เข้าบ้านก่อนนะครับมาแล้วครับ มือตึ๊บนะครับสำหรับมื้อนี้ก็กราบสวัสดีครับ